สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Ford Everest นะครับ 3.2 ปี 2017 คันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ เป็นรถใช้มาตั้งแต่มือเดียวป้ายแดง ก็พอดีจะขายก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนดูครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าผมแต่งอะไรมั่งคันนี้ผม รักมากเลยก็แต่งไปพอสมควร ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มจากข้างหน้ากันก่อนนะครับ อันนี้ผมใส่กันชนหน้า ARB เนาะแล้วก็มีวินวอน แล้วก็สปอตไลท์ของ Light Force แล้วเดี๋ยวผมมาดูรอบคันเลยครับ ก็จะมีไซส์เรียว บันไดข้าง ARB ครับ ล้อแม็กก็เป็นของเบลเล่พร้อมฝาแท้เลย รถวิ่ง 30,000 โลครับ ไม่ค่อยได้ใช้ไม่เคยเอาไปลุยเลย อันนี้มีที่ลากด้านหลังนะครับ ท่อ HKS ทั้งเส้น รอบคันไม่เคยทำสีครับ อันนี้คันนี้ช่วงล่างเป็นฟ็อกนะครับ 2.0 สปริงหลังเนี่ยเป็นของ TJM เดี๋ยวเรา ลองมาดู คันนี้มีกันแข้งด้วยนะครับ เป็นไคของไลโว โชคฟ็อกครับ วินไม่เคยใช้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าภายในเป็นยังไง ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.2 ครับ ภายในก็สภาพเดิมๆเลยครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ภายในสีดำ ตัวนี้จะเป็น หลังคากระจกนะครับ หลังคาซันรูฟ เลขไมล์ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า 30,000 กว่าโลครับ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ cruise control ตัวนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สามารถปรับได้ จอเดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันต่อ ก็จะมีตัวปรับแอร์นะครับด้านหลังบนเพดานแอร์ก็จะปรับได้ตั้งแต่หน้าคนขับด้านหลังเลย เบาะหลังไม่เคยมีใครนั่งเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านท้าย ฝาท้ายด้านหลังเนี่ย เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เบาะหลังด้านนี้ก็ปรับไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า มีท่อครับ HKS ล้อแม็กเบนเล่ขอบ18ครับพร้อมฝา ยาง BF Goodrich เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ 3.2 นะครับ 5 สูบ ก็กำลังเครื่อง torque ก็จะ ดี แต่รถอะผมไม่เคยเอาไปลุยครับ ส่วนมาก ไม่ได้ขับดีกว่า จอดซะส่วนใหญ่ ก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยทำสี ไม่เคยแกะ ไม่เคยทำอะไรเลย เครื่องยนต์สมบูรณ์ มากๆ เข้าศูนย์ตลอดครับ ก็จะมี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ อะไรตามระยะตลอดเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันครับ เลขไมล์นะครับ 30,000 โล เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในอีกทีเกี่ยวเรื่องระบบไฟฟ้าข้างในนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ ใช้งานได้ครบครับ ก็จะมีหลังคา สลูปสามารถเปิดปิดได้ ใช้งานได้สมบูรณ์เลยครับ ทุกอย่างก็จะมีระบบหน้าจอ ไว้บอกครับ ว่ามีอะไรบ้างมีระบบแอร์ สามารถปรับแอร์จากด้านจอด้านหน้าก็ได้ มีการบอกหลายอย่างครับแล้วก็ สามารถ ติดตั้งบลูทูธ คุย เพลงดูฟังเพลงจาก แอปได้แล้วก็ ระบบมี ระบบกันสั่นกันพวงมาลัยสั่นที่ตอนเราเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราลองดูภายใน โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาลองขับนะครับว่าเป็นยังไงบ้างขอ ปิดวิทยุก่อน ช่วงล่างนี้เป็นช่วงล่างฟ็อกนะครับผมก็จะทำมาให้มันนุ่มขับการใช้งานก็คือรอยต่อถนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะ รู้สึกน้อยมากแล้วก็ไม่แข็งกระด้างครับ ขับทางไกลเนี่ยขับสบาย ก็ลองขับไปดูกันไปกับผมเลยก็ คันนี้ขับดีมากครับเพราะรถผมใช้เอง ใช้น้อย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า มีกล้องถอยด้วยครับ พอเราถอยหลังมันก็จะ รถรุ่นใหม่ก็จะมีหมดแล้วเนาะ ก็คันนี้นะครับเป็นรถของผมเองก็ผมขอเสนอขายที่ 960,000 บาทนะครับเพราะรถคันนี้ผมแต่งไปประมาณ 400,000 กว่าบาท ก็ทั้งมีกันชนหน้าชุดแต่ง ARB ทั้งคันแล้วก็ช่วงล่างนะครับ ก็ทุกอย่างทำไปประมาณ 400,000 กว่าบาทก็ รวมของแต่งรวมอะไรก็ผมว่าไม่แพง ยังไงถ้า เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ราคา 960,000 บาท เบอร์โทรนะครับ 085 693 1111 085 693 1111 วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ